เป่าปากไงกินก๋วยเตี๋ยวเป่าปากไงเหมือนเป่าปากไง
เดี๋ยวแมสใครดีแมสใครปังสุดมีรางวัลให้นะฮะ มีรางวัลให้ตอนนี้เหลือ9 นาทีแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดู
9 นาทีแล้วครับคุณครู
นวัตกรรมใหม่ของจานโยนะครับ
9 นาทีแล้วฮะ
เป็นการ สร้างแมส แบบ ล้ำสมัยนะครับ ว่าไปดูว่าเขาจะ มีอะไรบ้าง
เป็นกลุ่มที่สบาย
อยู่ในแมสนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรมีครูคนนึงคอยว่าเราแค่โยนปากกาให้
มาดูกันครับ
ทำงานเป็นทีม ใช่มีสมองเยอะหน่อยแต่ว่าใช้
อธิบายให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างอะแมสพี่อะ
คนที่มีฝีมือคนเดียว ใช่
อธิบายก่อน
นี่
อธิบายให้ฟังหน่อย
อะไรนะครับ
แมสพี่มีอะไรบ้าง
แมสติดพัดลมครับ
พี่พัดลม
และติดพัดลมด้วยดีครับ
สำหรับนักวิ่งครับ
สำหรับนักวิ่ง
มีถังน้ำด้วยครับ
น้ำดี
อันนี้โซลาร์เซลล์ครับ
อย่าลืมซื้อมาแขวนรองเท้าด้วยนะอาจารย์
โซลาร์เซลล์ด้วยครับจานโย
แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันเป็นจุดหมุนเลย
อืม
เอ๊ะทำไมมัน
เออ
ทำไมหน้าตามแปลกๆไม่ได้
อาจารย์เลยจังไรเนี่ย
โอ้ย
อย่าว่าอะไร
เรื่องวะ
ไม่ว่าจังไรเลย้
โอ โอ้หน้าตามันตลกมากเลยนะครับนี่คุ้นๆไหมครับ
มองฝั่งนู้นมันอาจจะเป็นอะไรแต่มองฝั่งนี้
ในที่สุดกลุ่มนี้ก็ได้เฉิดฉายนะฮะ
ความคิดไม่มีปิดกั้นครับ
นี่เลยนี่สายอะไรนี่
อันนี้รอดูครับรอดูครับ
จินตนาการของ ท่านจารย์โยคิน
อธิบายด้วย
เออ
จุดที่หนึ่งเนี่ยเอา
การหมุน
เอา ทิศทางการหมุนเอา
อาตาลิ เป่าจากออกเป่าออกไปไปเป่าเย็นดูดออกดูดออกกินมันจะได้ถ่ายที
เนี่ย
มันจะชาร์จแบตได้ มันมีที่ชาร์จแบต
มีชาร์จนี่ไงโซลาร์เซลล์ไง
สายไฟนะครับสายไฟ บ่มีสายไฟดิ
ฝั่งของทางนู้นน่าจะเป็นกลุ่มสาระศิลปะนะฮะโปสเตอร์แจ่มมากนะฮะ
สมมติเราอยากกินปูปลาร้ามามันก็จะดูดออกไปไงดูดออก
อันนี้
เนี่ย
ไปนี่พัดลมดูดอากาศ
เอา
ดูดออก ไม่ต้อง เราวิ่งไงเราวิ่ง
นี่อะไรเนี่ย
มีลายด้วยดิ
นี่อะไรนี่
ยี่ห้อ
โย โยนี่โยโย่บ่
พ่อที่มา
โยโยโย่บ่
ยี่ห้อโยโย่
บอ
แมสยี่ห้อโยโย่ชื่อยี่ห้อโยโย่
ตอนนี้เหลือเวลา7 นาที 25 วิฮะ
พี่เล็กมันจะมียี่ห้อยี่ห้อโยโย่
อะไรวะนี่ โลโก้หรืออะไรนี่
โย
โลโก้
เอซิก
ใช่
เฮ้ย
ไม่มันจะมายี่ห้อซ้ำไม่ได้เราเป็นแบรนด์ของเรายี่ห้อโยโย่
A C A C S
ไม่ใส่มันเฉยแต่ยี่ห้อโยโย่
ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เราจะ
มันเป็นลิขสิทธิ์
เอ๊ะไม่ต้องมีตัว S ไงไม่ต้องมีตัว
มันเป็นลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์
S หน่อยไง
รูปตุ๊กตามาเขียนป้ายราคา
อ้าว
ป้ายราคา
คนไฟราคา
ทางน้ำคือประเทศดีๆ
ไม่ให้พี่ปันเขียนราคาเอาดิ
มันเขียนแล้วค่ะ
เอา
ราคา20 บาท
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนนำเสนอก็แล้วกันนะครับ
ทำการทุน
โซลาร์เซลล์แบบถูก
นวัตกรรม ใหม่ของอาจารย์โยนะครับทำเม็ด
ขาดทุน กำไรเป็นของผู้ใช้
จุดเด่นคือรักสิ่งแวดล้อมไง สิ่งแวดล้อมทำจากผ้าขาวบาง
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ผลิตจากผ้าขาวบาง
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่โอเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
มันจะกันได้แบบกันแผ่นน้ำ
เอา เดี๋ยวไปดูตอนนำเสนอก็แล้วกัน
แม้ภาษาอังกฤษเขียนว่าไง MAS
1 นาที 20 วิฮะ
ไม่เรา99 บาทเลยเนี่ยเราคนรวยทำแจกคนจนไง
มีเดินผ่านรู้เลยนะฮะใครทำแผนกอะไรนะฮะ
ของแท้ อันนี้โม่เลย
99 บาท
อันนี้ทาสีพัดลมนะครับ
รวยแล้วแบ่งปัน ผมชีวิตจริงของต้นทุนเนี่ย ต้นทุน 69 บาท นี่เราบลูทูธรีไซเคิลมาเรารับบริจาคมาทำ
อันนี้เป็น
99 บาท
หูฟังบลูทูธ สุดยอดหูฟังบลูทูธ
38 วิ38 วิฮะ
จานโย
38 วิฮะ อย่าลืมตั้งราคานะฮะอย่าลืมตั้งราคา ตั้งราคาด้วยนะครับ
แมสนี่ราคา99 บาท
ตั้งราคานะฮะ
ก็คนรวยไงรวยอะทำให้คนจนใช้
จดลิขสิทธิ์แล้วใช่ไหมบริษัทโยโย่เนี่ย
ตั้งราคา
แล้วก็ถามต้นทุนมาเท่าไหร่
ฮะต้นทุน69 บาทไงกำไร 30
มีภาพร่างมาตั้งราคาด้วยนะฮะ
ต้นทุน69 บาท
13 วิฮะ13 วิ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่นี่ โอเค
13 วิฮะ
มีความคาดหวังในการขายยังไงนี่
ฮะ แค่คิดก็กิจการล้มละลายแล้วครับ
หมดเวลาฮะ
โอเค
ทุกคนฮะ
โอเค
นั่งลงได้ครับนั่งลงได้ครับหมดเวลาฮะ
หมดเวลาแล้วนะครับ
ก็